สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสั่งนี่ลำโพงมาเพื่อสิเฮ็ดถ่ายลายสิ่งของ Endos นะครับ Endos นะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ นี่ นี่ ของใหม่เลยครับ เพิ่งจ่ายเงินเมื่อกี้นี่ครับ 1,700 เอา คือฝืดกัน นี่ ไปก่อนนะ อะไรล่ะ นี่ นี่ พี่น้องครับ เบิ่ง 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 พี่น้อง มีอย่างแน่ครับพี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ อันนี้ขาตั้งเลยครับ นี่ขาตั้งเลยครับ นี่ขาตั้ง ขาตั้ง ขาตั้ง นี่ขาตั้ง อันนี้เป็น โอ้ มีถ่านนำ อันนี้เป็นขอบคุณที่ให้โอกาสเราบริการ อ๋อ เป็นนามบัตร อันนี้เป็นสายออฟนะครับ สายสัญญาณเสียงครับ ตัวนี้เป็นสายพ่วง เฉพาะพิเศษนะครับ สายพ่วง อันนี้คือหม้อแปลง เอา หม้อแปลง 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 แกะกล่องเลย หม้อแปลง อันนี้เป็นสายออฟ พ่วงยาวนะครับ พ่วงยาว พ่วงยาว นี่พ่วงยาวครับ พ่วงยาว โอ้โห ใส่แบบเซอร์ราวเลยนี่เนี่ย ประมาณ 2 เมตรครับ นะครับ นะครับ ปึ๊บ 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 อันนี้พ่วงยาว อันนี้พ่วงสั้นนะครับ เฉพาะพ่วงสั้น ขออนุญาตพี่น้องเด้อ ดู แกะดูตัวนี้ก่อน แกะดูตัว มีรีโมทคอนโทรลด้วยนะครับ ดูตัวก่อน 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 คุณจะใหญ่ขนาดไหน ว้าว ไม่ใช่ธรรมดา นี่ นี่ มีแค่ครึ่งเดียวนะครับ มีแค่ครึ่งเดียวนะครับ แค่ครึ่งเดียวนะครับ โอเค วางไว้ก่อนครับ วางไว้ก่อน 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 งกเหรอวะ <laughs> วางไว้ก่อน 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 นี่ วางไว้ก่อน ใส่ขาด้วยพี่น้องครับ ใส่ขา นี่ ใส่ขาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ โอ้ ใหม่ๆ ดีนะพี่น้อง ใหม่อยู่ ใหม่ๆ อยู่ ใหม่ๆ เลยอะ แกะกล่องเลยแหละ นี่ ใส่ขาอีกแล้วครับท่าน อ้าว ใส่ขาครับ ปึ๊บ ใส่ถืกบ่ล่ะ บ่ถืกเลยนี่ ใส่ไหม ปั๊บ เออ นี่คือ ใส่บ่ถืก <laughs> ปึ๊บ ใช่ไหม ฮึบ นี่ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ สายพ่วงยาวนะครับ สายพ่วงยาวเด้อ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ฟังเสียง ฟังเสียง สายพ่วงยาว นี่นะครับ ข้างหลังครับ
เดี๋ยวไปนะครับ แล้วก็ สายนี้ก็อีกด้านหนึงก็เสียบข้างหลังนะครับ นี่ปึ๊บนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ของขึ้นบริษัทนี่รีโมทไม่ต้องใช้ เอารีโมทใช้ก็ได้รีโมทใช้ก็ได้ มารีโมทนะครับ ใส่บวกใส่ลบนะครับ นี่ทุกคนคงจะรู้ดีนะครับนี่ใช้ได้รีโมทโอเคเดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่า เสียงลำโพง B 2020นะครับที่ ผมสั่งมาล่าสุดจะเป็นยังไง
เมื่อก่อนไอ้ Endos Twist นะครับ ผมซื้อมาแล้วก็ไปถ่าย MV แล้วก็ไปลืมแล้วก็เสียครับ บ่เสียมาหายไปพร้อมหายไปหมดเลย
นะครับผมไปส่งไปสร้างของใหม่นะครับ หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงหม้อแปลงหม้อแปลงเดี๋ยวก็ไม่พี่น้องเลย โอ้แตก เสร็จแล้ว ขออภัยครับขออภัยโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เชื่อมบลูทูธไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ใช้งานอยู่หน้าโอเคนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วก็เปิดเพลง
ออกสื่อบ่ได้นะครับ ล่าสุดของคู่แฝดโอเอเด้อ ออกสื่อไม่ได้ ปึ๊บ ออกสื่อบ่ได้ออกสื่อบ่ได้ออกสื่อบ่ได้ One two three เสียงดีมากครับ
ก็ขอบคุณที่ยังบอกกัน ถึงอ้ายรับบ่ทันตอนนี้ กับความรู้สึกดีๆ ที่เธอมีให้กันเรื่อยมา แม้วันนี้ต้องเจอ กับคำที่เธอบอกลา เจ็บจนชา และยังบอกใครไม่ได้ อย่าให้เขาฮู้ความสัมพันธ์
เดี๋ยวทดสอบเบสนะครับ
และคืนวันที่เฮาเคยมี บล็อกเบอร์ลบไลน์ให้ดี อย่าให้มีปัญหา
เดี๋ยวทดสอบเบสนะครับ เดี๋ยวทดสอบเบสเด้อ
ไปซีกันดีบอไปเที่ยวซีกันดีบอไปซีกันดีบอไปเที่ยวซีกันดีบอลาไปนั่งเรือน้อยลอยลำนาวาพายเรือชมปลาละจำเบิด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 
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อากาศฮ้อนๆอยากลงน้องโตนน้ำอยากชวนคนงามไปนำกันกับ